สวัสดีครับอยู่กับช่องนนัทเฮลบราวหกล้อซิ่งอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูอาจารย์ชูล้มต้นไม้ ต้นยางพารานะครับ <coughs> เพื่อที่จะเอาดินมาเทครับ อาจารย์ชูเมื่อกี้เดินดันทีละห้าต้นเลยครับ ในทางนี้ก็พี่ตาลเก็บงานครับ ก็เหลือแค่ตรงตรงนี้แค่นั้นแหละครับ <coughs> อู้น้ำยางไหลอย่างดีอ่ะ อันนี้ เดี๋ยวเขาจะให้ลูกน้องเขามาตัดนะครับ ตัดขายต้นครับ นี่ก็แค่ตรงที่จันชูยืนอยู่แค่นั้นแหละครับ อันนี้เดี๋ยวก็เขาจะอุ้มอุ้มอุ้มมาไว้ข้างๆครับ อู้ ทีละห้าต้นเลยครับอือไง โอ้ เออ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  เก่งแถววะ ว้า เดี๋ยวเกาะเกาะรากเอาเกาะรากดึงไป เนี่ยครับเราก็เหลือเก็บงานแค่ตรงนี้แหละครับจากพื้นที่ตรงนั้นมานี่ เกาะราก แน่ โอ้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  โอ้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 เธอเมนให้หนูเธอเมนให้ เดินดันเอาเลยครับ ฝั่งทางโน้นก็รถดำก็จอดแล้วนะครับ โอ้ตะคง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  นี่ครับมือโปรของโทหนึ่งครับ ดันไปทีละต้นทีละต้นให้มันเสมอกันแล้วก็ดันไปทีละห้าเลยครับ นี่เอาอันนี้สี่ต้นครับ ระดับมือโปรมาเองครับ ตอนแรกให้ตะโอขับนะครับ นี่เพิ่มมาเป็นห้าต้นแล้วครับเฮ้ย อ๋อนายเห็นรถขนท่อมาเมื่อกี้ไปไหนอีกแล้ว อืม อืม ให้มันโหลดอ่ะ เดินเดินด้วยดันด้วยโหลดครับ โปะยางเขายังไม่เอาออกเหรอ ตรงนี้จะเป็นของ เจ้าเดียวเลยนะครับเนี่ย ต้นยาง ที่เขาก็ประมาณ รวมๆก็เกือบๆจะ ร้อยร้อยสองร้อยไร่นู่นละมั้งครับเพราะมันยาวไปข้างหลังนู่นเลย เจ้าของเจ้าของที่ตรงนี้เขามีรถพ่วงรถทัวร์ เองนะครับ <coughs> ฮะ อืม อ่านทางนั้นก็แซดใหญ่เลยครับ นี่ มีเดินมาโบกไม้โบกมือครับ เอาละครับ ปรมาจารย์ มือสมัครเล่น ฮะ ตรงเลยเนาะเขาขีดเส้นไว้ให้แล้วเนาะ
แบตเตอรี่ไม่ดีเลย
โอ้ รถไถก็ไม่โคจะใส่กันแล้วครับ อะไร เพราะวันนี้ต้องถอยเข้ามาเทในร่องอ่ะ สองสองกองอ่ะ เนี่ยร่องเนี่ยสองกอง โอ้สิบต้นเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิบสองพี่ เออเออเอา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 ไม่ไปอ่ะ จันชูโมโหอะไรเนี่ย โอ้ดันไปยัดดันไปยัดเลยครับ เงย เดินมาอยู่ กัดบ้าละมัน เออ เออ ได้ได้ได้อยู่สองสามตันเนี่ย สิบสิบสองต้น เออต้นใหญ่เอาไว้เด้อต้นใหญ่เอาไว้เด้อ อ้าวอ้าวรถไถก็กลัวไมโครเป็นเหมือนกันนี่หว่า เออเออเออ ฮะ อะไรหาอะไร มับ <coughs> หยับอีกกอง เรียบร้อยครับ โอ้ เหลื่อมตามากมากเลยว่ะ เอา ยังมาบัดนี้ ทางเนี้ยดันง่าย หวยมายัง ขุดต่อจากตรงนี้เลย ก็ตักสาบตักสาบ โอ้โหโอ้โหโอ้สายโหดครับ ครับ ต่อจากจากที่ slope ตรงนี้นะครับ โอ้ แรงจับครับ
เสียงเลยเนาะ
อะไร เวียงเลยแค่นี้เองเจ้ารถทอยยังไงรถเข้าไม่ได้ อ๋อ
เรียงใส่เนี่ย
มีมีมีอะไรให้แบ่งปันกันพี่
แล้วพี่ไปขุดมาใหม่ไปพูดกัน ด้วยโค้งตรงไหน
โค้งไปเลยโค้งเอาเองเลยไป
พี่ทำทำทำเลขแปดอะ
ตรงนั้น
ไม่ได้ดับเทพด้วย
เอา
ตรงนั้นก็ต้อง
อะไรอะไรมาชี้โบชี้เบอะไรเนี่ยวู้
มันหมด
เออโนเออโน จอดไว้นี่แหละน้ำมันหมดแล้ว
นี่จอดไว้ร่มๆไว้ตรงนั้นเลย
<laughs>
ผมเต้นตรงนี้ เอาพบกัน
รับเดียว
ได้เดี๋ยวเก็บตรงนี้ครับ พอดี ไม่รู้ว่าตรงนี้มันลึกอยู่เหมือนกัน
ถ้าไม่พอดีก็ติด
ทำได้ครับคือข้างเสริมไง
ไม่แต่ว่าอยากให้ปรับมุมโน้มให้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวผมจะตีผังก่อน
มุมนั่นบอก
ก็มุมที่เราว่าทำเป็น
น้ำมันหมดเลย
เออ
ไว้พรุ่งนี้ได้ไหมครับ
วันนี้ไม่เสร็จหรอกเนาะ
วันนี้ก็ไม่เสร็จ
ไม่ไม่ไม่ห่วง ทีหลังได้แต่จะเริ่มจากตรงโน้นก่อน ติดติดมาแล้วยัง
จะขยายรถ น้ำมันหมดพอดี
ไม่น้ำไอ้น้ำ จากนี้ไหมเดี๋ยวผมไปซื้อมาให้ก่อน จะขายน้ำมันมา คือเอามุมนี้ให้ก่อน แต่นี่นี่ไม่เป็นไรมุมนี้ได้
ผมจะมุมนี้มันแบบไหนสูง
ปี
หรือจะเอาให้
มันยังไม่เสมอหนู เอารถไถอะดัน ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับ
ดูแล้วน้ำมันจะหมดแน่นอน